คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องราวของแวดวงการศึกษาครับต้องบอกเลยว่าปีนี้นะฮะต้องขอแสดงความยินดีครับกับมหาวิทยาลัยเกริกครับที่ปีนี้ครบรอบปีที่ 70 แล้วนะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยเกริกครับได้จัดงานวันรำลึก 44 ปีดร.เกริกประจำปี 2565 นะครับเพื่อรำลึกถึงดร.เกริกมังคลพฤกษ์ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกริกเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปี มหาวิทยาลัยเกริกขึ้นเมื่อวันพุธที่ 27 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้ครับนำโดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์กระแสชนะวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาศิษย์เก่าเข้าร่วมพิธีอย่างคับคั่งครับ
โอกาสนี้ค่ะทางมหาวิทยาลัยเกริกนะคะยังได้มอบโล่เกียรติยศแก่ศิษย์เก่าดีเด่นปี 2565 นะคะซึ่งคัดเลือกจากศิษย์เก่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจนเป็นที่ยกย่องและได้รับการยอมรับของสังคมค่ะและเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยโดยมีทั้งศิษย์เก่านะคะที่เป็นข้าราชการนักการเมืองนักธุรกิจและนักแสดงค่ะอาทิมาริโอเมาเลอร์รวมไปถึงคุณวาสนาทิพย์สุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัทดรีมทีมเน็ตเวิร์กจำกัดผู้ผลิตรายการ 5 เช้าเล่าเรื่องทางททบ 5 HD ของเราค่ะก็ได้รับเกียรติได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2565 ด้วยนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยเกริกด้วยนะคะที่ปีนี้ครบรอบ 70 ปีรวมถึงผู้ที่ได้รับโล่เกียรติยศศิษย์เก่าดีเด่นปี 2565 ทุกท่านด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยครับที่ผลิต นักศิษย์เก่านะครับนักศึกษาดีเด่นแบบนี้นะครับออกมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่อยู่กันมาอย่างยาวนานด้วยเหมือนกันนะครับ
ช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรามีข่าวดีๆมาบอกโดยเฉพาะในเรื่องของครูจิตอาสาที่มีการสอนเด็กพิเศษจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงหน้าค่ะ
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากอะไร
ต้องให้ลูกค้ามากินในร้านเยอะๆสิ
มีลูกค้าให้รับส่งทุกวันครับ
ต้องมีลูกค้าเข้าเยอะๆจะได้มียอดขายปังๆ
ผมลืมเหมาตังมาพี่
ไม่เป็นไรครับปากซอยแค่นี้เอง
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเราไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนและอาชีพอะไรขอเพียงเราทุกคนทำหน้าที่ตัวเองและมีความเชื่อเชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นได้ที่ตัวคุณพรรคการเมืองดีการเมืองดีบ้านเมืองดีกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
บางอย่างอาจมองไม่เห็นด้วยตาแต่รับรู้ได้ เหมือนน้ำดื่มสิงห์ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงมั่นใจว่านี่แหละคือความสดชื่นที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับต้องบอกเลยว่าท่านนี้ครับเป็นขวัญใจของเด็กพิเศษหลายๆคนครับซึ่งก็คือคุณครูชนะเสวิกุลหรือว่าคุณครูนัทนะครับเป็นคุณครูจิตอาสาที่สอนเด็กพิเศษอย่างเข้าใจครับแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กพิเศษอย่างมากมายด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณครูนัทกันครับสวัสดีครับคุณครูนัทคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ะโหต้องขออนุญาตเรียกว่าครูนัทนะคะ
ได้
ครับ
ต้องถามจุดเริ่มต้นกันสักนิดนึงค่ะว่าครูนัทเนี่ยมาเริ่มต้นสอนเด็กพิเศษได้ยังไงคะ
เลยครับ อะฮะ ถ้าเริ่มต้นสอนเด็กพิเศษจริงๆเริ่มปี54นะครับปีที่
ครับผม
ค่ะ
น้ำท่วมคือก่อนหน้านั้นต้นปีเนี่ยได้เริ่มทำเนอร์เซอรี่เล็กๆนะครับแล้วก็รับ
อืม
เลี้ยงเด็กแล้วก็สอนเด็กด้วยศิลปะกับดนตรีนะฮะ
ครับ อ๋อ
ก็เป็นเด็กทั่วไปก่อนแต่คราวนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
ช่วงน้ำท่วมเนี่ยมีผู้ปกครองท่านหนึ่งติดต่อมาบอกว่าคุณนัทเคยสอนน้องที่เป็นดาวน์ซินโดรมไหม
อืม
ค่ะ
ผมไม่เคยผมบอกผมไม่เคยนะ
ครับ
อืม
ครับแต่ว่าผมคิดว่าดนตรีจะช่วยเขาได้
ค่ะ
อืม
อยากลองกับผมไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ผู้ปกครองนั้นก็เลยบอกโอเคอยากลองก็เลยเริ่มต้นได้ไปสอนน้องน้องชื่อน้องน้องหยางซานนะครับเป็น
อืม ค่ะ
มีภาวะดาวน์ซินโดรม พอไปสอนแล้วผมใช้คำว่าหลงรัก
ครับ
อืม
คือเรารู้สึกว่าภาพที่เราเคยเห็นเกี่ยวกับเด็กพิเศษเนี่ยมันเปลี่ยนไปในมุมมองของผมนะฮะ
อืม
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาไม่ได้แค่เป็นคนที่ด้อยกว่าแล้ว
ครับ
เขาน่าจะมีอะไรที่พัฒนาได้และที่สำคัญเขาซื่อเขาน่ารักเขาตรงออกมาจากใจตรงนั้นนะฮะ
อ๋อ
อื
ครับ
เราสัมผัสได้ตรงนั้นเรารู้สึกว่า
ม
เลยเริ่ม สอนเด็กพิเศษเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับผม
อืม
ทั้งการที่ไปเสนอตัวตามโรงพยาบาลตามศูนย์สงเคราะห์ก็ดีหรือว่ามีผู้ที่ทราบข่าวและติดต่อมาให้เรา
อืม
ค่ะ
ไปสอนอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือจุดเริ่มต้นครับ
ครับ
อืม
อ๋อและตั้งแต่นั้นมาก็คือเริ่มสอนมาเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
ครับผมแล้วปัจจุบันเนี่ยมีที่บอกเป็นคุณครูจิตอาสานี่
ค่ะ
ฮะ
คือไปสอนที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ผมสอนทั้งตามสถานสงเคราะห์ด้วยแล้วก็ตามโรงพยาบาลที่น้องที่มีเจ็บป่วยเรื้อรังระยะสุดท้ายด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ผมมองว่าเด็กทุกคนน่าจะมีโอกาสหมดทั้งเด็กด้อยโอกาสตามสถานสงเคราะห์เด็กยากจนเด็กพิการเด็กที่มีภาวะพิเศษอะไรก็ตาม
อ๋อ ครับ อืม
อืม
รวมทั้งเด็กปกติด้วยที่อาจจะยากจนที่ไม่สามารถมาเรียนได้
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็มีทั้งไปสอนที่อย่างที่บอกแล้วก็มีทั้งที่เขาติดต่อมา
อ๋อ ครับ
ไปสอนที่บ้านเขาก็มีนะครับที่เขาเดินทางไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วก็ไปสอน
อืม
นะครับ
อืม
แสดงว่าตอนที่คุณนัทบอกว่าก่อนที่จะมาสอนเด็กพิเศษเนี่ยคือทำอาชีพอื่นมาก่อนเกี่ยวกับศิลปะถูกต้องไหมคะทำเกี่ยวกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
อะไรคะ
จริงๆเป็นนักแต่งเพลงที่แกรมมี่ครับ
อืมแ
อ๋อ
<chuckles>
สดงว่ามีดนตรีมีสุนทรีอยู่ในหัวใจใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น <chuckles>
เราก็สามารถใช้ศิลปะนี่แหละมาบำบัดเด็กพิเศษได้แล้วมันจะไปด้วยกันได้ยังไงคะ
ครับ
ครับ
คือจริงๆผมเรียนศิลปากรมาก็เรียนศิลปะแล้วก็มาทำงานแต่งเพลงที่แกรมมี่นะฮะแล้วก็เลยเอาสองอย่างที่ผมถนัดเนี้ยไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช้ ผมเชื่อว่าดนตรีกับศิลปะเนี่ยมีผลต่อแน่ๆคือเรื่องจิตใจของเด็กนะครับและ
ครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเด็กกลุ่มที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยมักจะมีทักษะทางอาร์ต
อา
อื
ที่น่าสนใจมากนะจาก
ม
ครับ
การที่ไปสอนมา
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราใช้สิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาเขา คือเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเราอาจจะดูว่าเขาด้อยเขาช้า
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนเป็นอย่างนั้นถ้าเราให้เขาเรียนตามแนวทางปกติ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเองเชื่ออย่างสนิทใจว่าแนวทางการศึกษามันมีได้หลายแบบ
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะเป้าหมายมันคือการพัฒนาตัวบุคคลนั้น
ครับ
ให้สามารถไปทำงานได้ในอนาคตเพราะ
อืม ค่ะ
เออ
ฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราจะสามารถดึงทักษะเขาออกมาใช้เป็นความสามารถเป็นวิชาชีพได้เนี่ยอันนั้นผมว่ามันได้ผลหมดเพราะฉะนั้นกับเด็กทุกกลุ่ม
ครับ
จึงน่าจะสามารถพัฒนาเขาได้ผมเชื่อแบบนั้น
อืม
ครับผม
ครับ
แล้วใช้เวลาค่อนข้างนานไหมคะกว่าที่เด็กพิเศษคนหนึ่งเขาจะเปิดใจยอมรับศิลปะที่เราถ่ายทอดไปให้เขาอะค่ะ
นานเหมือนกันครับเพราะว่าเด็กพิเศษเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะมี safety zone อยู่เขา
อืม
อืม
จะไม่ค่อยออกไปต้องบอกก่อนว่าผมเองก็มีภาวะออทิซึมอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยเอาความรู้สึกของเราเนี่ยไปทำความเข้าใจกับเด็กเขาได้ว่าโอเคเราต้องค่อยๆเราต้องช้าๆทำให้เขาไว้ใจแบบไหนยังไง
อืม ครับ
ค่อยๆดึงตัวเขาออกมาแบบไหนยังไงก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าพอเขาเริ่มสนิทกับเราแล้วเขาเริ่มเปิดใจกับเราแล้วอันเนี้ยมันไปได้เรื่อยๆแล้วครับ
ครับ และอย่างครั้งแรกเองที่ประสบการณ์ของการสอนเด็กพิเศษเลยในการเข้าถึงเขาได้
ฮะ
ยากไหมครับใช้เวลานานไหม
ยากครับเพราะตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่เคยสอนอย่างซานเป็นคนแรกที่บอกเนี่ยไม่เคยสอนไม่เคยเจอ
ครับ
จะ approach เขายังไงจะคุยกับเขายังไง
อืม ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเด็กพิเศษเนี่ยเขาก็สื่อสารกับเราไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะเพราะภาวะการพูดเขาก็จะช้าด้วยอะไรด้วยเงี้ยเราก็ต้องใช้ทั้งภาษากายทั้งวิธี
อืม
อืม
การมองทั้งสัมผัส อะไรก็ตามจนเขารู้สึกว่า วันหนึ่งที่เขาเดินมาผมรู้สึกว่าโอ้ วันนี้ครูไม่ค่อยสบายลูกแล้วเขาเดินมาข้างหลังผมมาบีบ
อ
นวดครูนัทนวดครูนัทเนี่ยื
อ๋อ
ม
ผมรู้สึกว่าเขาเปิดละ
ครับ
ค่ะเขาเปิดใจให้กับเราแล้ว
แล้วผมเองก็ตกหลุมรักเขาแล้วทันทีนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอเคเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
ครับ
เรานะแล้วก็เริ่มแลกเปลี่ยนกันเอาลองทำอย่างนี้ดูนะครับอะไรอย่างนี้วิธีสอนผมจะไม่ใช่ให้เขาทำตาม
อืม
ครับ
แต่เสนอให้เขาลองเอามาลองระบายสีไหมลูกลองทำนู้นเนี่ยทำนี้ไหมอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เหมือนให้เขาได้เปิด
ค่อย
อ๋อ
โอกาสได้ลองทำลงมือ
ๆใช่ครับ
ค่ะ
ทำเองด้วยตัวเองทีนี้มันมีบางคนที่เขายังมีความคิดบอกว่า
ฮะ
เด็กพิเศษไม่สามารถพัฒนาได้อันนี้คุณนัทมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ถูกและไม่ถูกนะครับ
ครับ
ค่ะ
เด็กพิเศษเนี่ยมีหลายกลุ่มนะครับมีทั้งเป็นออทิซึมอย่างที่เราเห็นในซีรีส์เกาหลีตอนนี้อยู่นะที่ดังๆหรือจะเป็นภาวะดาวน์ซินโดรมก็ตามนะครับภาวะหลายๆแบบก็ตามออทิซึมนี่จะกว้างหน่อยมีหลายกลุ่มอาการ
ครับ อืม ครับ
กลุ่มอาการที่เขาต้องเรียกว่าพิการทางสมองเลยเนี่ยก็มีอันนั้นเนี่ยเราคงทำได้แค่ว่าพยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน
อืม
อืม
อันนั้นต้องยอมรับว่าคงพัฒนาไม่ได้แต่ว่า
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยที่เราคิดว่าเด็กบางคนช้าหรือบางคนพูดช้าหรือบางคนพัฒนาการไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยพวกนี้พัฒนาได้หมด
อืม
อย่างที่บอกว่าเราต้องใช้วิธีที่เฉพาะตัวกับเขาเ
อืม
ครับ
ค่ะ
ท่านั้นเอง
ต้องดึงความถนัดของเขาออกมา
อืม
ใช่ครับเราจะไม่ใช้วิธีหลักวิธีเดียวแต่ละคนจะมีวิธีเรียน
ในสิ่งที่เขาสนใจ ครับ
อืม
รู้ที่ไม่เหมือนกันเราใช้วิธีพวกนั้น
อืม
ค่ะแสดงว่าก่อนที่คุณนัทจะเจอเด็กพิเศษแต่ละคนเนี่ยคือเราต้องดูก่อนว่าเขาถนัดอะไรเขาชอบแบบไหนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช้วิธีเหมือนกับว่าเราทำความรู้จักกับเพื่อนแต่ละคน
ครับ อืม
นิสัยเขาเป็นยังไงอะไรเขาชอบแบบไหนบางที
อืม ค่ะ
ครับ
ผมเตรียมการสอนงี้ไป เขาไม่รับเราต้องเปลี่ยนกลางอากาศเลย
อื
เพื่อ
ม
อ๋อ
เป้าหมายเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนวิธียังไงเขาไม่ชอบวิธีนี้เราใช้วิธีไหนต้องคิดตลอดเวลา
ครับ
อืมแล้วแบบนี้การใส่ใจของผู้ปกครองจำเป็นมากไหมคะสำหรับเด็ก
โอ้โฮงี้จิ
จำเป็นครับจริงๆแล้วการพัฒนาเด็กพิเศษเนี่ยจำเป็นต้องทำงานร่วมกันระหว่างครูกับผู้ปกครอง
พิเศษ
ครับ
ค่ะ
ผู้ปกครองนี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเขาอยู่กับลูกเขานานกว่าเราแน่ๆ
อืม
นะครับ
อืม
วิธีการของเขาก็คือข้อแรกเลยเนี่ยเขาต้องเปิดใจยอมรับว่าลูกเขาช้า
ครับเออ
ยอมรับเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ไม่เครียดไม่เร่งลูกว่าทำไมไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนเด็กคนอื่น
อาจะได้ไม่ใจร้อนตัวเราเองจะ
อืม
ใช่ครับพอเขารู้ว่าลูกเขาช้าแล้ว
ได้ไม่ใจร้อน
ดำเนินการสอนลูกพัฒนาลูกไปตามที่ช้าช้าก็ช่างไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเขา
อืม
ครับ
ก็จะผ่อนคลายขึ้นแล้วเด็กก็จะมีโอกาสได้รับการฝึกที่ถูกต้องมากขึ้น
อืม
ฮะ
อืม
ครับผมงี้อยากให้ครูนัทช่วยแนะนำผู้ปกครองเลยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังชมอยู่ณตอนนี้
ฮะ
แล้วอยากจะคือผู้ปกครองบางท่านเขารับมือกับลูกที่เป็นแบบออทิสติกแบบนี้ไม่ได้หรือว่าเป็นเด็กพิเศษแบบนี้ไม่ได้
ฮะ ครับ ฮะ
ค่ะ
ควรจะรับมือกับลูกตัวเองยังไงบ้างครับ
ผมขอใช้คำอย่างนี้ครับเราปกติเราจะรู้สึกว่า มันเป็นคำสาปที่เรามีลูกแบบนี้ที่เรามีหลานแบบนี้
ครับ อืม
แต่ผมอยากให้ใช้คำว่ามันเป็นพร
อืม
อืม
หาให้เจอว่าเขาได้รับพรทางไหนมาเด็กพิเศษมีความสามารถนะครับเพียงแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าอย่างที่บอกถ้าเราไม่ยอมรับว่าเขาช้ากว่าเพื่อนเราจะเครียดเราจะรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้เขาแย่แล้วอันนี้เป็น
อืม
เออๆ
ปัญหาแต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าอย่างไรผู้ปกครองหลายๆท่านที่ผมเจอเนี่ยโอเคลูกฉันเป็นแบบนี้ฉันพาออกไปฉันไม่อายฉันอะไรฉันก็สอนลูกไปตามนี้ลูกฉันทำได้น้อยกว่าเพื่อนไม่เป็นไร
อืม ครับ
อืม
ปรากฏว่าเด็กคนนั้นนะแม้กระทั่งอย่างซานที่ผมบอกเนี่ยตอนนี้พัฒนาไปขนาดที่ว่าเปิดร้านกาแฟอยู่ที่พะงันแล้ว
ค่ะ โอ้โฮเก่ง
โอ้โฮ
เป็นบาริสต้าแล้ว
มากเลยนะคะ
ฮะ
โอ้โฮแสดงว่าแต่ละคนเขาจะมีพรสวรรค์ในตัวเองแต่ต้องหา
เออ
ใช่ครับคือทุกวันนี้ผมบอกไว้อย่างหนึ่งแล้วว่าโชคดีที่ทุกความสามารถเป็นอาชีพได้
ให้เจอที่สำคัญผู้ปกครองต้องเปิดใจยอมรับ
ครับ
ค่ะ
และทุกอาชีพสำเร็จได้เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอย่ากังวลที่ลูกเราจะไม่สามารถเรียนตาม แนวทางหลักซึ่งเราจะเครียดมากทำไมลูกฉันคงเป็นหมอไม่ได้แล้วนี่หมายถึงเด็กทั่วไปด้วยนะ
อาครับ รู้สึก อืม
แล้วลูกฉันทำนี่ไม่ได้ทำนี่กลับมามองลูกตัวเองว่าโอเคเรามีพรอยู่เรามีของขวัญอยู่
ครับ เออ
เขาถนัดอะไรช่วยเขาหาพัฒนาสิ่งนั้นและเป็นอาชีพ
ครับ
อื
เอออันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยไม่ใช่
ม
ครับ
แค่เด็กพิเศษอย่างเดียวเด็ก
ใช่ครับ
ค่ะ
ทั่วๆไปปกติ
เด็กทั่วไปด้วยครับ
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกัน
ใช
ใช่ค่ะและทีนี้ต่อไปค่ะเป้าหมายของการเป็นครูจิตอาสาคืออะไรคะและต้องย้อนกลับไปถามอีกนิดหนึ่งเรียกว่ามีชื่อว่าครูติดล้อด้วยหมายถึงอะไรคะ
่ ฮะ ครูติดล้อขอถามตอบตรงนี้ก่อนว่าก็เพราะที่ผมเดินทางไ
ค่ะ
ครับ
ปหาเขาที่บ้านพอดีมีคนมาปรึกษาเรื่องของการ พัฒนาการเด็กอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมไปหาให้ที่บ้าน
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเด็กเขาอยู่ในภาวะในสถานที่ของเขาเองเนี่ยเขาจะผ่อนคลายเราจะ
อืม
อ๋อ
เห็นความเป็นตัวเขามากกว่า
ครับ
แล้วผมไม่เก็บเงินไม่คิดสตางค์ทั้งสิ้นไกลแค่
ค่ะ
อืม
ไหนก็ขับรถไปหาไปช่วยเขาเพราะผู้ปกครองบางคนก็ไม่สามารถมาได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกกันเล่นๆว่าครูติด
ครับ ที่จะอา
อ๋
ล้อ
อาอืม
อค่ะ
นะครับส่วนเป้าหมายเนี่ย ตอนนี้ผมทำบ้านเรียนโรงเรียนเล็กๆอยู่ไว้เป็นที่สำหรับฝึกเด็กด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป้าหมายคืออยากทำเนี่ยให้เป็นที่ผลิตสื่อการสอนเพื่อจะทำแจก
อืม
ทำส่งไปทางสถานสงเคราะห์
อืม
อ๋อ
หรืออย่างน้อยสุดสื่ออย่างเป็น YouTube Channel อะไรเงี้ยช่องการศึกษาให้เด็กที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆใช่เพราะผมไม่สามารถไปทำโรงเรียนเล็กๆตามที่ต่างๆได้
ครับผม เขาสามารถรับรู้ได้เรียนรู้ได้ ครับ
ค่ะ
แต่เราสามารถส่งสื่อการสอนไปทาง YouTube ไปทางอะไรเปิดให้สถานสงเคราะห์ที่อยู่ต่างจังหวัดดู
อืม ครับ
นะครับ เปิดหรือว่าเราจะทำแนวการสอนของผมที่ผมสอนเด็กเนี่ยอาจจะทำเป็น paper อาจจะทำผมแต่งเพลงไว้สำหรับฝึก
ครับ
ear training ให้เด็ก ear training คือวิชาดนตรีวิชาหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ผมนำมาใช้เพื่อฝึกสมาธิให้เด็กด้วยเนี่ยก็จะทำเป็นไฟล์ส่งไปให้สถานสงเคราะห์สถานรับเลี้ยงเด็กฟรีอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเป้าหมายที่อยากทำมา
อ๋อ ครับ อืมก็ใช้สื่อเทคโนโลยี
อืม
ใช่ครับคือจะทำให้บ้านเรียนศิลวีเนี่ยเป็นศูนย์ผลิตสื่อการสอนทางไกลที่คิดไว้เลยนะ
ให้ตอบโจทย์กับโลกอนาคต ครับ อืม
อืมค่ะ
เพราะ
ครับผม
เป็น
มันน่าจะมีประโยชน์กับ เด็กได้ทั่วและไกลกว่า
ครับผมแล้วถ้าสมมุติว่ามีคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะร่วมสนับสนุนคุณครูนัทแบบนี้จะมีช่องทางไหนสามารถที่จะ
ค่ะ
อ๋อ
ร่วมสนับสนุนได้ไหมครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับถ้าอยากจะสนับสนุนในการทำสื่อการสอนหรือสนับสนุนการสอนผมเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยครับบัญชีที่กำลังขึ้นอยู่นี้เลยนะครับ
อืมก็คือตามนี้เลยนะ
อืม
ตามนี้เลย
ครับก็เป็นสามารถ
ค่ะ
ครับผม
ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งเสริมในการสร้างสื่อการเรียนการสอนในอนาคตได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
อืมถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณครูนัทมากๆเลยนะคะที่มาบอกต่อเรื่องราวดีๆใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้ตามหน้าจอเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะ
นะครับ ใช่ครับ
ขออนุญาตฝากอีกนิดนึงนะ
คะครูนัทได้
ได้
ครับ
เลยค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้ปกครองที่กังวลที่เครียดที่อยากจะปรึกษาปัญหาเรื่องลูกไม่ว่าจะเด็กปกติเด็กทั่วไปเด็กพิเศษเด็กพิการผมยินดีนะครับยินดี
อืม ครับ
ค่ะ
ที่จะได้ตอบเพราะทุกวันนี้ก็ทุกเช้าก็จะเปิด Messenger แล้วก็ตอบคำถาม
แล้วติดต่อทางช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อ
Facebook ครูนัทชนะเสวิกุลนะครับภาษาไทยเลยครูนัท
อาก็คือตามนั้นได้เลยพิมพ์ตามได้เลย
ชนะเสวิกุลใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับรวมทั้งว่าผมอ่านรูป decode รูปวาดเด็กเพื่อจะดู inner เขาด้วยก็ส่งรูปมาให้ดูได้เพื่อประเมิน
อื
อ๋อ
ม
พฤติกรรมอะไรได้หมดทุกอย่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับผมโอ้โฮเป็นเรื่องราวดีๆมากนะ
ยินดีนะครับผม
ค่ะ
ที่มาให้กับคุณผู้ชมได้ชมในเช้าวันนี้ด้วยขอบคุณคุณครูนัทด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบพระคุณมากนะครับ
สวัสดีค่
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ะ